สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปแนะนำการใช้งาน Google Drive สำหรับการจัดการทำไฟล์และการทำงาน online ร่วมกันค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า Google Drive สามารถช่วยเราในการเก็บและแชร์ไฟล์กับเพื่อนร่วมงานอย่างไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดไฟล์ การจัดการโฟลเดอร์ การแชร์ไฟล์กับเพื่อนร่วมงาน การทำงานโดยเอกสารแบบเรียลไทม์ Google Drive เป็นเครื่องมือที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะสมกับการทำงานและเรียนออนไลน์ในยุคนี้
วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำงานกลุ่มนะคะที่ไม่ยุ่งยากค่ะ อยู่ที่บ้านใครบ้านมันก็สามารถทำได้นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเราจะต้องเปิดไดรฟ์ของตัวเองค่ะ กดเข้าไปก่อนนะคะ ต่อมาค่ะให้มองรูปบวกนะคะ มุมขวาล่างค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอคำว่าสร้างโฟลเดอร์ค่ะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ของเราขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราวันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์จะตั้งชื่อว่าการเขียนแผนค่ะ เราก็สร้างขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นด้านบนสุดนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบว่าเป็นโฟลเดอร์ของเราเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะกดเข้าไปในโฟลเดอร์ของเราค่ะ ก็จะเห็นเป็นว่าโฟลเดอร์นี้ว่างเปล่านะคะ เราก็ดึงไฟล์งานของเราเข้ามานะคะ ที่จะเป็นงานกลุ่มที่เราจะทำกันนะคะ แล้วก็กดไปที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ เรียกดูนะคะ แล้วนี่ค่ะก็จะเป็นไฟล์ที่เราจะต้องใช้แก้ไขเป็นงานกลุ่มนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดไปที่สามจุดค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเข้าไปที่จัดการสิทธิ์เข้าถึงนะคะ กดเข้าไปในตรงที่จำกัดผู้คนนะคะ เราต้องการให้เพื่อนนะคะ เข้ามาในลิงก์ของเราได้นะคะ ก็ต้องเลือกตรงทุกคนที่มีลิงก์ค่ะ เพื่อนจะได้เข้ามาแก้ไขงานของเราได้นะคะ แล้วก็จะมีทุกคน เราก็สามารถเลือกได้ที่จะทุกคนที่มีลิงก์นะคะ สามารถเข้ามาดูได้แก้ได้ หรือว่าจะมีแค่บางคนที่มีสิทธิ์อ่านแค่นั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กด คัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วก็สามารถ ให้เพื่อนเข้ามาทำได้เลยค่ะ
นอกจาก Google Drive จะสามารถทำงานร่วมกันกับเพื่อนได้แล้ว แชร์ไฟล์ได้แล้ว Google Drive ยังมีฟังก์ชันอีก มากมายเลยนะคะ Google Drive ยังรองรับการทำงานแบบเรียลไทม์ได้ค่ะ เราคลิกคำว่าใหม่นะคะ เราจะเจอฟังก์ชัน Google เอกสาร Google Sheets Google Slide และ Google Form ค่ะ เราจะยกตัวอย่างในการใช้ Google เอกสารนะคะ ขึ้นหน้านี้แล้วเราจะพิมพ์เนื้อหาหรือข้อความต่างๆ เพื่อจะให้เพื่อนเข้ามาแก้ไข ในเวลาเดียวกันได้ค่ะ เราพิมพ์เนื้อหาต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราจะแชร์ ไปให้เพื่อน เพื่อนจะสามารถเปิดไฟล์และก็สามารถแก้ไขข้อมูลนั้นได้ทันทีนะคะ นอกจากนี้เรายังจะสามารถตั้งชื่อและก็เปลี่ยนแปลงชื่อได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เรากดบันทึกนะคะ กดจำกัดค่ะ ทุกคนที่มีลิงก์ ผู้มีสิทธิ์อ่านเราจะคลิกคำว่า Editor นะคะ กดคัดลอกลิงก์เพื่อส่งไปให้เพื่อน นอกจากนี้แล้วเพื่อนจะสามารถแสดงความคิดเห็นในการสื่อสารและคำแนะนำในเวลาเดียวกันได้เลยค่ะ และกดเสร็จสิ้นค่ะ
ประโยชน์ของ Google Drive เป็นบริการคลาวด์ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถจัดเก็บ เรียกดู และแชร์ไฟล์ได้อย่างสะดวก โดยมีประโยชน์หลักๆ ก็คือ หนึ่ง พื้นที่เก็บข้อมูลออนไลน์ สามารถเก็บไฟล์ต่างๆ เช่น เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ และอื่นๆ ได้แบบออนไลน์โดยไม่จำเป็นใช้พื้นที่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง การเข้าถึงจากอุปกรณ์ต่างๆ สามารถเข้าถึงไฟล์จากอุปกรณ์ทุกประเภท เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ได้ทุกที่ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต